สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Aksorn on Learn วันนี้ทุกคนก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครูแนทได้พูดถึงเรื่องของอักษรนำใช่ไหมคะเด็กๆโดยที่ครูได้พูดถึงตัวอย่างแล้วก็ความสำคัญของการใช้อักษรนำในภาษาไทยเด็กๆยังจำความหมายของอักษรนำแล้วก็อักษรนำแต่ละประเภทได้ไหมคะว่ามีลักษณะอย่างไร แล้วก็มีวิธีการใช้อย่างไร คราวนี้เนี่ยวันนี้ครูแนทจะพาพวกเรามาเข้าสู่เนื้อหาอีกเรื่องหนึ่งของอักษรนำค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องการสะกดคำ แต่เป็นการสะกดคำที่มีอักษรนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยอักษรนำแต่ละประเภทมีวิธีการสะกดคำอย่างไรนั่นเอง ถ้าใครจำไม่ได้ครูขอทวนความรู้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้ง ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยนะคะว่าอักษรนำเนี่ยมันหมายถึง คำที่มีพยัญชนะต้นทำไมคะเด็กๆ2ตัว พยัญชนะต้น2ตัวนะ ประสมรวมกันอยู่ในสระเดียวกันค่ะเด็กๆและในการอ่านออกเสียงชื่อมันบอกแล้วว่าอักษรนำมันจะต้องมีอะไรนำแน่ๆนั่นก็คือตัวหอนำนั่นเอง ในการอ่านออกเสียงอักษรนำทุกประเภททุกรูปแบบเลยจะต้องอ่านเหมือนมีตัวหอนำอยู่หอก็คือหอหีบนำหน้าตัวนั้นอยู่ แต่ในการเขียนเราไม่จำเป็นใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆจำได้ในการเขียนเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคำคำนั้นจะต้องมีหอนำเสมอไปหรือปรากฏรูปหอหีบในคำคำนั้นเสมอไปเพราะมันขึ้นอยู่กับประเภทของอักษรนำนั่นเอง ประเภทของอักษรนำที่พวกเราพอจะจำกันได้ก็มีอยู่แค่3ประเภทในภาษาไทยที่ครูมักจะย้ำเสมอว่า ในภาษาไทยไม่ว่าจะมีคำที่เป็นอักษรนำกี่ร้อยคำกี่สิบคำก็ตามแต่สรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันสามารถ แบ่งประเภทหรือจัดกลุ่มได้แค่ 3 ประเภทดังต่อไปนี้เท่านั้น 1 คืออักษรนำแบบที่มีหอนำหรือชื่อเต็มๆก็คืออักษรนำแบบมีหอนำต่ำเดียว ลักษณะของมันเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครูจะมาทวนทีละอันกันนะคะเด็กๆ 2 คืออักษรนำแบบที่มีอักษรสูงหรืออักษรกลางเนี่ยนำหน้าอักษรต่ำเดี่ยว และแบบสุดท้ายคืออักษรนำแบบที่มีอนำยอ เด็กๆคะครูทวนให้แล้วเด็กๆพอจะนึกอักษรนำแต่ละประเภทออกแล้วใช่ไหมคะ ถ้ายังนึกไม่ออกเนี่ย ไม่เป็นไร วันนี้ครูจะค่อยๆอธิบายให้พวกเราฟังพร้อมกับสะกดคำที่มีอักษรนำให้พวกเราดูกันค่ะ คำแรก ถ้าเด็กๆยัง ทวนความรู้ที่ได้เรียนเรื่องอักษรนำไปในครั้งแรกได้ ครูแนทได้อธิบายไปว่า อักษรนำแบบที่หนึ่งคืออักษรนำแบบที่มีหอนำหรือชื่อเต็มๆก็คือหอนำอักษรต่ำเดียวเนี่ย มันหมายถึงอักษรนำแบบที่ เวลาเขียน จะมีพยัญชนะต้น2ตัว ซึ่งเป็นลักษณะ สำคัญของการเป็นอักษรนำนะคะ อักษรนำทุกแบบจะต้องมีพยัญชนะต้น2ตัว และพยัญชนะตัวหน้าจะต้องเป็นขออภัยค่ะ พยัญชนะตัวหน้าจะต้องเป็นตัวหอหีบเท่านั้น มันจึงได้ชื่อว่าอักษรนำแบบที่มีหอนำ ทีนี้ลักษณะสำคัญของมันเนี่ย เวลาเราสังเกตง่ายๆ คือนอกจากมันจะมีหอนำแล้ว เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอักษรนำประเภทนี้คือมันจะ อ่านหรือเป็นคำที่มีพยางค์เดียว มันจะไม่ใช่คำที่มีสองพยางค์นะคะ เด็กๆ และในการเขียนเราจะเขียนหอนำด้วย คราวนี้ครูมีตัวอย่างคำที่มีอักษรนำแบบหอนำมาให้พวกเราดูว่ามันมีวิธีการสะกดคำอย่างไร มีตัวอย่างมาทั้งหมด 6 คำ เราลองมาดูทีละตัวอย่างกันค่ะ คำแรกอ่านว่า หวาน หวาน หวานที่หมายถึงรสชาติรสชาติมันหวานใส่น้ำตาลเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เด็กๆ หวานเป็นคำที่มีหอนำ หวานเป็นคำที่มีหอนำ ในการสะกดคำเราก็สะกดว่าหอวออานอหวาน หอวออานอหวาน ครูขออธิบายตัวอย่างทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังว่าสรุปแล้วเนี่ยอักษรนำแบบที่มีหอนำแบบนี้ตรงกับสิ่งที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะ ลองดูคำต่อไปกันก่อนค่ะ คำนี้อ่านว่าแหลม แหลม คำว่าแหลมเป็นหอนำเช่นกันเกิดจากหอลอแอมอแหลม หอลอแอมอแหลม คำต่อมาค่ะเด็กๆหลับ หลับ หลับเหมือนกับนอนหลับอะค่ะเด็กๆวันนี้เมื่อคืนพวกเรานอนหลับกันกี่โมงคะ คำว่าหลับคำนั้นแหละค่ะ หลับเกิดจากหอลออะบอหลับ หอลออะบอหลับ เป็นคำที่มีอักษรนำแบบหอนำเช่นกัน เด็กๆจะเห็นได้เลยว่ามันจะปรากฏรูปหอหีบ แล้วถ้าเด็กๆจำความรู้ที่เรียนเรื่องการแปลงรูปสระได้เด็กๆก็จะจำได้ใช่ไหมคะว่าสระอะเนี่ยเราสามารถแปลงรูปเป็นไม้หันอากาศได้ถ้ามีตัวสะกด ซึ่งคำนี้ก็มีตัวสะกดคือตัวบอหรือบอใบไม้นั่นเอง คำต่อมาค่ะ หมด หมด หมดเกิดจากหอมอโอดอหมด หอมอโอดอหมด ก็เป็นคำที่มีหอนำ คำต่อมาค่ะ เหงา เหงา คำว่าเหงาเกิดจากหองอเอาเหงา หองอเอาเหงา ไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ มีแค่พยัญชนะต้นซึ่งเป็นอักษรนำและสระคือสระเอาเท่านั้นค่ะ เหงา และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ 1 1 1 ที่เป็นจำนวนนับ 1 2 3 อ่ะ 1 1 เกิดจากหอนออึงอ1ขออภัยค่ะเด็กๆ ตรงนี้เป็นตัวนอหนูนะ หอนออึงอ1หอนออึงอ แล้วก็ใส่ไม้เอก ซึ่งเป็นวรรณยุกต์เป็น1หอนออึงอ ใส่ไม้เอกเป็น1ก็เป็นคำที่มีหอนำเช่นกัน เด็กๆคะ จะเห็นได้ว่าทุกคำที่ครูนำมายกตัวอย่างเนี่ย สระมันไม่เหมือนกัน ตัวสะกดก็ไม่เหมือนกัน บางคำก็มีตัวสะกด บางคำก็ไม่มีตัวสะกด วรรณยุกต์ก็ไม่เหมือนกัน บางคำมีวรรณยุกต์ บางคำก็ไม่มีวรรณยุกต์ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือคำเหล่านี้ในการเขียน ครูขออนุญาตย้ำว่าในการเขียน มันจะทุกคำจะปรากฏรูปหอหีบ เป็นพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่ง ทุกคำจะปรากฏหอหีบเป็นพยัญชนะต้นตัวที่1เสมอ ส่วนพยัญชนะต้นตัวที่2ถ้าเด็กๆยังพอจำความรู้เรื่องอักษรต่ำได้ เด็กๆก็จะรู้ว่าทุก พยัญชนะทุกตัวที่ครูเขียนมานี้ เป็นอักษรต่ำที่เราเรียกว่าอักษรต่ำเดี่ยวทั้งหมดค่ะ ดังนั้นลักษณะสำคัญถ้าสมมุติว่าหนูบอกว่าครูขาหนูจำไม่ได้จริงๆว่าอักษรต่ำเดี่ยวมันมีอะไรถ้าอย่างนั้นหนูสังเกตแค่2อย่างค่ะ 1. คำนั้นจะต้องมีหอหีบ ขออภัยค่ะคำนั้นจะต้องมีหอหีบเป็นพยัญชนะตัวที่1เอาแถวนี้ดีกว่า คำนั้นจะต้องมีหอหีบเป็นพยัญชนะตัวที่1เสมอและ2คำนั้นจะต้องเป็นคำที่อ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำและเป็นคำพยางค์เดียวค่ะเด็กๆถ้ามันมีลักษณะสำคัญ2อย่างนี้ เด็กๆทราบไว้เลยว่าคำคำนั้นเป็นคำอักษรนำแบบมีหอนำแน่นอนทีนี้ครูก็เป็นห่วงพวกเราว่าพวกเราจะสับสนครูเลยขอยกตัวอย่างคำนี้ขึ้นมา เด็กๆลองดูนะคะ คำนี้ อ่านว่า หวงแหน หวงแหน คำว่าหวงแหนเนี่ย เป็นคำที่เป็นคำไม่ใช่คำอักษรนำทั้งสองคำทั้งหวงและแหน เพราะ เราอ่านออกเสียงแค่ตัวหอหีบซึ่งเป็นพยัญชนะต้นเพียงแค่ตัวเดียว ทั้งคำว่าหวงและคำว่าแหนมันขึ้นต้นพยัญชนะด้วยตัวหอหีบตัวเดียวดังนั้นต่อให้มันออกเสียง ว่าเป็นเสียงหอหีบ ก็จริงแต่มันไม่ใช่หอหีบนำพยัญชนะตัวอื่นๆ เพราะคำว่าหวงตัววอแหวนตัวนี้เป็นสระอัว และนอหนูตัวนี้เป็นตัวสะกดไม่ใช่พยัญชนะต้น ถ้าหนูเจอแบบนี้หนูจงรู้ไว้ว่า มันไม่ใช่อักษรนำนะคะเด็กๆแต่เป็นคำธรรมดาที่มีพยัญชนะต้นเพียงแค่ตัวเดียวเพราะลักษณะสำคัญของอักษรนำข้อที่1เลยคือจะต้องมีพยัญชนะต้น2ตัวเสมอค่ะ ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วครูขอพาพวกเรามาดูอักษรนำประเภทที่2นะคะนั่นก็คืออักษรนำแบบที่ ชื่อยาวมากเลยนั่นก็คืออักษรนำแบบที่มีอักษรสูงหรืออักษรกลางนำหน้าอักษรต่ำเดี่ยว เอาครูขอแปลสรุปง่ายๆเลยคือ พยัญชนะ มันจะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว แต่พยัญชนะต้นตัวหน้า จะต้องเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลางเท่านั้นตามตัวอักษรสีแดงที่ครูเน้นไว้ให้ และที่สำคัญนะคะ ลักษณะเด่นของ คำที่มีอักษรนำแบบนี้เนี่ยคือมันจะอ่านออกเสียงสองพยางค์โดยที่คำที่ออกเสียงเหมือนหอนำจะอยู่ที่พยางค์หลัง จริงๆแล้วครูได้ยกตัวอย่างไปให้พวกเราดูพอสมควรแล้วในการเรียนเรื่องอักษรนำครั้งที่แล้ว แล้วครูก็ได้อธิบายไปแล้วในการเรียนเรื่องอักษรนำครั้งก่อนหน้านู้นนะคะเด็กๆ ทีนี้วันนี้ครูก็เลยจะมาขอทวนความรู้ด้วยการ ทำให้พวกเราเห็นว่าคำต่อไปนี้สะกดคำอย่างไร คำที่มีอักษรนำแบบมีสองพยางค์เนี่ย มันก็มีลักษณะเหมือนกับอักษรนำแบบอื่นๆ คือมันมีพยัญชนะต้น2ตัว เพียงแต่ในการอ่านออกเสียงมันจะแบ่งเป็น2พยางค์เท่านั้นเอง คำแรกคือคำว่าสลาย สลายเกิดจากสล อายอสลาย สลอายออ่านว่า สลาย ลองดูทุกคำก่อนนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่าขยับ ขยับเกิดจากขอยออะบออ่านว่าขยับ คำนี้อ่านว่ากนก กนกอ่านว่า สะกดว่ากนโอก กะหนก คำนี้อ่านว่าขยเยา คำว่าเขย่าเกิดจากขอยอเอา แล้วใส่วรรณยุกต์คือไม้เอกเป็น ข เยา คำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่มีรูปวรรณยุกต์ คำต่อมาอ่านว่าฉลาก ฉลากเกิดจากฉอลออากออ่านว่าฉลาก และคำสุดท้ายที่ครูนำมาใส่เป็นตัวอย่างคือปลัด ปลัดอ่านว่าสะกดคำได้ว่าปลออะดอ ปลัด เด็กๆคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าทุกคำ หนูลองดูคำที่ครูเขียนตัวอ่านนะ ทุกคำ คำหน้ามันออกเสียงอะ และคำหลัง มันจะออกเสียงเหมือน หอนำ แต่ ในการเขียน เด็กๆดูได้เลยในการเขียนตรงนี้ ทุกคำไม่มีคำไหนปรากฏหอหีบในคำนั้นเลย แต่เราอ่านเหมือนหอหีบ นี่คือลักษณะของอักษรนำแบบมีสองพยางค์ค่ะเด็กๆครูขออธิบายความหมายของคำเพิ่มสักหนึ่งคำนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่ากนกแปลว่าอะไร กนกในภาษาไทยเป็นคำศัพท์คำหนึ่งค่ะ แปลว่าทองนั่นเองทองที่หมายถึงทองคำมาค่ะเด็กๆ กนกแปลว่าทองเนาะ โอเค ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วครูจะขอพาพวกเรามารู้จักกับวิธีการสะกดคำแบบสุดท้าย คืออักษรนำแบบที่มีอนำยอ ชื่อมันชัดเจนมากว่าอักษรนำแบบมีอนำยอ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ตามชื่อเลยคือมันจะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของอักษรนำอยู่แล้ว และพยัญชนะตัวหน้า ต้องเป็นออ่างเท่านั้น ส่วนพยัญชนะตัวหลังก็ต้องเป็นยอยักษ์เท่านั้น ชื่อมันถึงเรียกว่าอนำยอ อนำยอ ในภาษาไทยครูขอย้ำครั้งสุดท้ายว่ามีแค่4คำในภาษาไทยคือ ยายูยางอยาก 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 เรามาดูการสะกดคำต่อไปนี้นะคะเด็กๆ คำว่ายาก็เกิดจากอยอาแล้วก็ใส่ไม้เอกอ่านว่าอย่า แต่ในการอ่านเราจะอ่านเหมือนมีหอนำ ยูสะกดว่าอยอูไม้เอกอ่านว่าอยู่ ยาง สะกดว่าอยอางอแล้วใส่ไม้เอกอ่านว่าอย่างครูขออนุญาตเขียนข้างล่างนะคะ และสุดท้ายอยากอยอากออยาก มันเขียนด้วยอก็จริง แต่เราอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำ มันจึงจัดเป็นคำที่เป็นอักษรนำนั่นเองค่ะเด็กๆ คำว่าอย่าอยู่อย่างอยากเนี่ยเป็นอนำยอใช่ไหมคะ แล้วก็ครูขออนุญาตพูดถึงคำคำหนึ่งใน4คำนี้นั่นก็คือคำว่าอย่า เด็กๆขาคำว่าอย่าเนี่ยในภาษาไทยที่เป็นอักษรนำเนี่ยมันเป็นคำที่มีใช้จริงๆเนี่ยแล้วมันก็เป็นอักษรนำทั้งคู่แล้วออกเสียงว่าอย่าทั้งคู่เนี่ยอยู่2คำคือคำว่าอย่าที่เป็นอักษรนำแบบอนำยออย่างนี้ แล้วก็คำว่าอย่าที่เป็นหอนำยอแบบนี้ ทั้งสองคำนี้เป็นคำที่ออกเสียงเหมือนกันคืออย่า เป็นคำที่มีอักษรนำเหมือนกัน เพียงแต่ตัวหนึ่งเป็นอนำยอ ตัวหนึ่งเป็นหอนำยอ และเป็นคำที่มีความหมายในภาษาไทยทั้งคู่ คำว่าอย่าตัวนี้ ตัวแรกนี้ ถ้าเป็นอนำยอเขียนแบบนี้นะคะ จะหมายถึงการห้าม ว่าไม่เอาอย่าทำห้ามทำอย่าไปนะ อันนี้อย่ากินนะ คำว่าอย่าถ้าเขียนแบบนี้จะหมายถึงการห้าม แต่คำว่าอย่าถ้าหนูเจอแบบนี้ถามว่าเขาเขียนผิดหรอคะ เขาไม่ได้เขียนผิดค่ะ ถ้าคำว่าอย่าในที่นี้เขาหมายถึงคำว่าอย่าร้างนั่นเอง ครูขอวงเล็บคำว่าร้างไว้ คำว่าอย่าในที่นี้มีความหมายว่าหมายถึงการหย่าร้าง แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเขียนคำว่าอย่าแบบนี้ในการบอกว่าเด็กๆอย่าทำนะ บอกว่าอย่าทำนะ แบบนี้ค่ะผิด แบบนี้ผิด เพราะฉะนั้นเราต้องดูความหมายของคำอื่นๆในประโยคหรือในข้อความนั้นประกอบด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องของการสะกดคำแบบมีอักษรนำ วันนี้ใครมีคำถามไหมคะ ยกมือให้ครูแนทดูหน่อยเร็ว มีใครมีคำถามไหมเอ่ย โอ้โห ไม่มีใครมีคำถามเลยแสดงว่า ทุกคนเข้าใจความรู้ที่ครูแนทได้สอนวันนี้อย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าพวกเราจะเข้าใจยังไงก็ตามเนี่ย ครูขอย้ำเสมอว่าให้พวกเราได้กลับไปทวนเนื้อหาที่ได้เรียนวันนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราสามารถจดจำเนื้อหาได้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะ เด็กๆทุกคนสามารถกลับไปทวนเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอไปเตรียมการสอนในคาบต่อไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education